ยับไปใกล้บ้านเลยเด้บัด จตุจักรโอ้ยจตุจักรบ่ได้จตุเด้
ดูเรา
เออจตุจักรบ่นะ
หนูรู้ว่าแม่ แม่ก็ไม่ได้ทิ้งลูก ต่างคนก็ อยู่ไสก็ เป็นเวทีสูงส่งคือเก่าเนาะลูกเนาะ
เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม
จ้ะ ยังฮักยังแพงกันคือเก่า แม่ก็ยังเป็นแม่ลูกของลูกเหมือนเดิม มีหยังโทรหาแม่มีหยังโทรหาแม่ปรึกษาได้คือเก่า แม่ก็ถามว่าเออลำแบบนี้มันถูกบ่แม่แม่ส่งอัดคลิปมาอัดเสียงมาให้ก็ได้
ไปแล้วเหรอ
บ่เป็นหยังแม่ก็ยังเป็นแม่ครูของลูก
เป็นแกนนี้ใช่ปะ
รัก ลูกก็ต้องสูง อุ้ยบ่ผู้เดียว บ่มีแม่หนูก็ต้องเดิน แม่บ่มีหนู แม่นมันสื่อสารกันง่าย มองตาก็รู้ใจแล้วลูกก้อยคือกันลูกๆทุกคนน่ะ บ่มีพิเศษผู้ใดผู้หนึ่งฮัก มีแต่ความปรารถนาดีทั้งนั้นเลย ที่บอกลูกก็สิบอกลูกอะลำแบบนี้แบบนี้นะลูกมีแต่ความปรารถนาดี บ่มีประสงค์ร้ายกับลูกเลย ลูกยืนตระหง่านได้บนเวทีแม่ก็ภูมิใจแม่บ่มี
แม่บ่แพงเลยนะ
แม่บ่แพงแม่บ่หวงอีหลี บาทเดียวแม่ก็บ่เอานะเพราะว่าอยากให้ลูก สิบ่ได้อายไผแม่ลูก มันบ่แม่นแนวอายเดะมันเป็นสิ่งแบบ มันสง่า อันนี้ก็ลูกเล่นได้แม่ติ๋มอันนี้ก็ลูกรำได้แม่ติ๋มได้ทุกคนเลย
แม่เก่ง
ภูมิใจเออน้องก็เก่งลูกก็เก่ง
แม่เก็บเกี่ยวประสบการณ์นั่นล่ะบอกไว้เบิดแล้ว
สู้ๆ
เก็บเอา
เก็บเกี่ยวเอาแม่ก็บ่อยู่แม่
เก่งมาก เธอเก่งอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่อยู่
เออเดี๋ยวมาหา อยู่ใกล้ๆกันนึงเนาะสารคามบ่สูง
แมน ว่าแมนว่าเขาอยู่แต่ว่า ไม่ได้อยู่ที่แบบว่า
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ตรงตำแหน่งตรงนี้อยู่แต่ว่าอยู่ที่แบบว่าพักพิงแต่ว่าเรายังสามารถที่จะ
ไปมาหาสู่กันได้นั่นล่ะ
ถามได้ว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้อย่างเงี้ย
แม่ไปอยู่ไกลเด้แม่อยู่ร้อยเอ็ดเด้
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหายไปเลยอย่างเงี้ย
แม่นอยู่ร้อยเอ็ด
ได้ สามารถถามได้ตลอดเวลา อย่างนั้นแหละ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งสองล่ะ
แข็งแรงจ้ะ มันมานเด้อแม่เด้อปัง
อีหล่าก็คือกัน
ค่ะ
ให้เหตุการณ์งานหยังก็ให้สูงส่ง ให้ปังให้ดังผู้นี้ก็ให้ปังให้ดังคือกันฮักฮักรักเท่ากันลูกรักเท่ากันรักแก้วตาดวงใจทั้งหมด
นอ
เอ้ย
สู้เอาสู้เอาเด้อลูกเอ้ย
อาบน้ำเลยเด้อ
โอ้ยอาบน้ำไม่ได้
ส่งถ่ายดิ
เออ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 
เมียบ้านอาบน้ำเลยเด้อ
เมียบ้านไปนี่อาบน้ำไม่เด้อ
แสดงว่าอาบน้ำ
คนแบบนั้นเหรอ เป็นคนอาบน้ำบ่ ยังไงก็ปัง
แล้วค่ะแค่
แต่มันได้ขึ้นมานอนเลย
มันเก่งอยู่ดอก
เส้นอะไรปุ๊บขึ้นแล้วเล่นบอก
มันมึนมันหยาบมันเก่ง
เก่งอยู่แล้วเธอ
อีนนั่นนี่ก็เก่งอีนั่นนี่ก็เก่ง
สู่เอาดันเจ้าของไม่มีใครดันให้นะตัวเองต้องดันตัวเอง อันนี้พูดเลยว่าตัวเองต้องดันตัวเอง
ไม่ได้เท่าเรา
คนอื่นดันไม่ได้นะตัวเองต้องดันตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุยไปเฮ็ดให้ดอก
จุดนี้ตัวเองยังไม่ได้
ปังปังเด้อปังปัง
แม่พอกัน
แม่ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปกับน้องก้อยให้หน่อย
เอาใส่แอป
เด้อไปหาคือเขาเข้าใจบอ
จะไปอวดพ่อนะแม่
มามา
โอ้จะไปหาไอ้ล่ะ
โอ้ยพ่อปุ้ยห้ามอ้วนห้ามไม่ฉันอ้วน
ว่ากระดาษ
ไปเด้อพ่อเกี้ยว
หรือว่ากระดาษกลับ
ถ้าจะเหี่ยง ศาสนานี่
ไปไหนกันจ๊ะ
กลับบ้านกลับบ้านเถอะนอนก่อนไม่ไหว ไม่ไหวพี่ท็อปกลับแล้วเหรอ
จังหวะ
ไอ้ท็อปไหม
จังหวะเด้อ นิดหน่อยไปไหว้เพิ่นละเด้อตกบ่ทันได้ไปไหว้บอก
ที่อยู่ไหน
มันล็อกขึ้นรถแล้วติ ต้องเก็บของเร็ว
เอาแอปป่ะเนี่ย เอาธรรมดาป่ะ
ทำไรกันเถอะ
สวยสวยเราจะ8 โมงแล้ว
เดี๋ยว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 มาปล่อยก่อน
เอาเดี๋ยวก็ปล่อย
ปล่อย
เดี๋ยวแบบไหนถ่ายรูปเดี๋ยวแบบไหน
มาแพงแม่มาแพงมัน
เอ้ยเมื่อยดิ
แอบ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  ใครกระตีมานี่ สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีครับ
คือกัน
ถ่ายรูปสิ
ใช่ครับผม
ถ่ายรูปกับน้องไหม
ไม่ใช่
โอเค thank you
กินแล้วเสียตัว
เอารสชาติ ไป
เจอกัน โอ้ยอยากถ่ายอยู่ด้วยแต่ว่าถ่ายคลิปอยู่ยังไม่ได้แปะเลย
จวดได้เลย
แต่จวดแท้
จวดแท้
โอ้สวยมากหอม
ไปจะอยู่หนาเวทีหรอกแม่
ยาสิได้ไปจ้ากันจ้าไว้ที่กันล่ะ
ปีหน้า
จ้าอยู่แล้ว
ปีหน้าเจอกัน
พี่น่าเจอกันอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไม่ใช่หอมเจ้า
ปีหน้าเจอกันนะครับไม่รู้ว่าอยู่
แม่โชค
ปีหน้าเจอกันเพชรลำตะคอง
สู้ๆคนสวย
เป็นลำตะคอง
ไปไปยังสี่กับใจหายเนาะ
โคราช
แบบนึง
ก็อยู่น้ำกัน
เออ
คันสีล่องตะปีว่าไง กับปีสัญญา
ได้แม่ เป็นบรรยากาศนะครับเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ ปิดฤดูกาลแล้วสำหรับพวกเรานะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะรู้แล้วเนาะแม่ติ๋มก็ลา สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ใจหายฝากไลค์ก็แชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตต่อนะครับบ๊ายบาย แกอยู่ปะ พี่ท็อปอะ บ๊ายบายครับ